อืมว่าคนมือเขา คน
โอ้ดอกแรกแหวกมาเด้อครับ
មកកណោ
เต็มตาพูนตาเด้อครับดูครับ อบอวบไปครับ
មក កណោមក
นี่ติดกันตรงนี้เลยครับโอ้สองอันเลยครับ ตับเต่าจ้ะ
អូគេថា ផង
นี่
เราผู้ชาย
อ๋อ นี่ครับ โอ้มาเจอตรงนี้ครับเหลือจากเขาครับหลายดอกเลยครับ นี่ครับ ถึงนี่เลยครับ นี่ครับดอกใหญ่ๆครับ
មកដក
มันขึ้นไปถึงนู่นเลยครับ อ๋อขึ้นปีไตรโอนี่นี่ครับ สลังโมกระมองออพองทมใจ
ถ่ายคลิปถ่าย
มาอ่ะเบตวัด ทางนู้นก็เห็นครับ นี่
อ๋อเนาะมือไม่โดน
เห็ดปากนกแก้วครับกำลังสวยนะครับ <coughs> ดูครับ เห็นบางคลิปเขากินนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยกินนะครับ บางคนเขาเรียก เห็ดเห็ดโคนเหลืองครับ มันก็เหมือนเห็ดโคนอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เคยเอาไปกินนะครับ ไม่รู้ว่าเขากินจริงหรือเปล่าแต่เห็นบางคลิปเขาก็เอานะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ว่ามือรอมือยา
มือยากแม่เลย
นี่ครับ อู้ดอกกำลังสวยๆเลยครับวันนี้
ไอ้
โอ้อันนี้ยังเล็กอยู่ครับ
โอ้ย
บ้าน
มันจะสู้
เนี่ยนี่นกกรอมเลอะ ใต้ใบตองครับไว้ใต้ใบไม้ครับ
มือมันมันเด้งมือ
วิธีใหม่ครับคลานเลยครับ <laughs>
ไม่ใช่จะตู้ โนมาถึงที่ชัดอ่ะ
สองดอกครับตรงนี้
จะได้ไหม
อุ้ย โอ้นี่ครับคนนี้เจอเยอะเก็บเลยครับ
ไอ้เฮ้ย
ถ่ายเฮ้ย ใส่หมวกกันน็อกเก็บเห็ดครับหมานมากครับ นี่ครับห้าหกดอกตรงนี้เลยครับ ทางนี้ด้วยครับ โอ้ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับโอ้โหหนึ่งแกงเลยครับตรงนี้ ตรงนี้เจอเห็ดผึ้งเหลืองคามครับ ครั้งที่แล้วไม่รู้จักครับไม่เอาไปครับ เอ้ยเอาไปครับแต่ว่าไม่กล้ากินครับ เดี๋ยวครั้งนี้จะลองเอาไปกินดูครับ จะกล้ากินหรือเปล่าเห็ดผึ้งเหลืองครามครับ โอ้ย ขึ้นเป็นหมู่อยู่นะครับตรงนี้ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> แปลกดีครับ อันใหญ่เขาน่าจะมาเอาก่อนหมดแล้วครับเหลืออันแค่นี้ครับ อันแค่นี้กับอันน้อยๆอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับแบบนี้ ดูครับขึ้นแอบๆอยู่อย่างนี้ครับ อืมดอกสวยๆเลยครับ
โอ้คือไม่เรียนมาเทศเรียน
ไตรเจริญแต่ไตร
มีในก็แขวะตงงเลยตุ้ม
ตรงนี้ครับมากับทีมงานครับก็ได้กันทุกคนครับ
ผมมาสัตว์โอ้ยเจ้า
นี่ครับ ใส่กระสอบเลยครับ <laughs> ตอนนี้ก็พาทีมงานออกจากป่าตับเต่าแล้วครับมาป่าเห็ดยูคาครับ นี่ครับกำลังเก็บอย่างเมามันเลยครับ
มีน่ะดอก สัตว์ยูคาเราจะมีเนาะ
มันก็เริ่มโตขึ้นแล้วครับ หลังจากเมื่อวานครับเก็บไว้เล็กๆครับ วันนี้ก็โตพอดีแล้วครับ ยังเล็กอยู่นิดหนึ่งครับแต่ว่าเอาได้แล้วครับ นี่ครับดอกขนาดนี้ดอกขนาดนี้ก็มี โอ้โหฟ้าร้องจริงจังมาก จะโดนฝนอีกเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าครับ โอ้โหเกือบโดนรังมดแดงครับ ก็ไม่รู้จะเหลือเยอะแค่ไหนครับเมื่อกี้ก็มีรถ กระบะมาจอดอยู่คันหนึ่งครับ มาเก็บตรงนี้ครับ โอ้ยอย่างเล็กๆก็มีครับดู ดูครับอย่างนี้ อันนี้ก็ปากีเฮ้ยแต่ซอลเจริญ
អឺខាងនេះដល់ទៅស៊ីទៅទៅយកទៅ ទៅទៅយូ
ตุ ตุมาน
គឺយូឲ្យតែបានច្រើនខាងយូមិនបានស៊ីនេះ
กีมุนเฮ้ย
មើលស្នាមទៅវិញនោះយូច្រើនហ៎
อยู่ในต้นหญ้านี่ครับเก็บยากนิดหนึ่งต้องระวังครับมันบาดมือครับ
នេះមកខាងនេះមកមកមកទីប៉ាមកលើប៉ារបស់មកអធ្វើអនេះនេះដល់ស្ដាយយូ
ไม่ต้นเพลงเกลื่อนอ๋อ เห็นเมื่อวานครับเล็กๆครับ ผลของการเก็บไว้ครับ ผลของการเก็บไว้คือการมาไม่ทันเขาครับ เขาเขี่ยจนมุ่นแล้วครับ แต่ก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างครับนี่ครับสวยๆเลยครับ โอ้โหหลายดอกเลยครับตรงนี้ หลงเหลือจากเขาครับ พอได้เก็บอยู่ครับ ผลของการเก็บไว้ครับเห็นเมื่อวานครับยังเล็กๆครับ แต่ก็เก็บไว้ก่อนครับ <laughs> เก็บไว้ก่อนก็เดินเขาเอาหมดครับ แต่ไม่เป็นไรครับก็ดีกว่าเก็บอันเล็กๆให้มันเสียทิ้งครับ เก็บไว้ให้มันใหญ่ก็เหลือให้ถึงเราบ้างเหมือนกันครับ ก็แบ่งๆกันเก็บไปครับ นี่ครับทีมงาน ได้เยอะไหมทีมงาน ทีมงานก็ได้พอกินอยู่ครับ ตรงนี้ครับดอกบวบเลยครับ ยังพอได้เก็บอยู่ครับน้อยๆ นี่ครับดอกสวยๆอยู่ครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเรานะครับ วันนี้ ไม่ได้สรุปที่ป่าครับ เพราะว่าโทรศัพท์แบตหมดครับ มาสรุปที่บ้านครับ ก็ถือว่าหมานนะครับนี่ได้เห็ดตับเต่าเยอะอยู่พอสมควรครับ คนเยอะครับวันนี้ ทีมงานก็ไปด้วยครับ แล้วก็เห็ด ขมเห็ดยูคาครับ ก็ได้ เกินครึ่งตะกร้าอยู่ครับ ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ด สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ